สวัสดีครับพี่น้องท่านครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์หนึ่งเปโตรบทที่สามนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หกผมให้หัวข้อวันนี้ว่าภรรยาที่น่ารักนะครับผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับได้กล่าวไว้ว่าฝ่ายท่านทั้งหลายที่เป็นภรรยาก็เช่นกันจงเชื่อฟังสามีของท่านเพื่อว่าแม้สามีบางคนไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าแต่ความประพฤติของภรรยาก็จะจูงใจเขาโดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียวคือเมื่อเขาได้เห็นการประพฤติที่นอบน้อมและดีงามของท่านทั้งหลายผู้เป็นภรรยาการประดับกายของท่านนั้นอย่าให้เป็นเพียงการประดับกายภายนอกด้วยการถักผมประดับด้วยเครื่องทองคำและนุ่งห่มเสื้อผ้าสวยงามแต่จงเป็นการประดับภายในจิตใจคือแต่งด้วยเครื่องประดับซึ่งไม่รู้เสื่อมสลายคือด้วยจิตใจที่สงบและสุภาพซึ่งเป็นสิ่งประเสริฐในสายพระเนตรของพระเจ้าบรรดาสตรีผู้ทรงศีลในครั้งโบราณผู้ซึ่งเชื่อในพระเจ้าก็ได้ประดับกายเช่นนั้นแหละและเชื่อฟังสามีของตนเช่นนางซาราเชื่อฟังอับราฮัมและเรียกท่านว่านายถ้าท่านทั้งหลายประพฤติดีและไม่มีความหวาดกลัวสิ่งใดท่านก็เป็นบุตรหลานของนางพระคัมภีร์ตอนนี้บริบทคืออะไรครับพระเยซูคริสต์เจ้าอดทนใช่ไหมครับเมื่อพระองค์ทรงอดทนและพระองค์ทรงสอนให้คนที่เป็นบ่าวเนี่ยเรียนรู้จากการอดทนต่อนายหลังจากนั้นพระองค์ก็เริ่มต้นที่ครอบครัวแน่นอนครับว่าต่อให้สังคมนั้นภายนอกอดทนขนาดไหนแต่ถ้าในบ้านไม่อดทนกันก็อันตรายและการอดทนต่อกันนั้นพระคัมภีร์ใช้คำว่าฝ่ายท่านทั้งหลายที่เป็นภรรยาก็เช่นกันเช่นใครครับอย่างที่บอกแล้วกล่าวไปตอนต้นบริบทคือพระเยซูคริสต์อดทนเช่นพระเยซูคริสต์โดยการทำยังไงครับผมให้สอเสือสี่ตัวครับอันที่หนึ่งคือสดับฟังในข้อที่หนึ่งข้อที่ห้าข้อที่หกใช้คำว่าเชื่อฟังถึงสามครั้งเพราะอะไรครับเพราะการเชื่อฟังเป็นพื้นฐานของการติดตามพระเจ้าเราเป็นเหมือนเจ้าสาวของพระคริสต์เราต้องเชื่อฟังและเมื่อสามีเป็นเหมือนศีรษะภรรยาก็ต้องเชื่อฟังนะครับเพราะว่าการเชื่อฟังนั้นมันเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นพื้นฐานของการติดตามครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าชีวิตของนางซาราพระคัมภีร์บอกว่าเชื่อฟังอับราฮัมชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะฮะของภรรยาหรือชีวิตที่ดีของภรรยาเป็นเหมือนเสียงที่ดังฟังชัดที่เป็นคำพยานที่มีชีวิตและนั่นเองสิ่งแรกนะฮะก็คือการเชื่อฟังอันที่สองครับก็คือคำว่าสุภาพสอที่สองคือสุภาพครับพระคัมภีร์บอกว่าในข้อที่สามบอกว่าการประดับกายของท่านนั้นอย่าเป็นการประดับกายภายนอกเพียงแต่เรื่องการถักผมประดับด้วยเครื่องทองคำนุ่งห่มเสื้อผ้าสวยงามแต่ทำยังไงครับประดับด้วยใจที่สุภาพพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับความอดทนความสุภาพมันเป็นเหมือนต้นไม้แห่งชีวิตครับมันทำให้ครอบครัวมีชีวิตชีวานะฮะมันทำให้ครอบครัวนั้นเต็มไปด้วยพรดังนั้นเองเนี่ยนะครับในครอบครัวหากภรรยาไม่ได้เป็นคนสุภาพก็ต้องปรับปรุงตัวเองเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเราบอกว่าฉันมีชีวิตแบบนี้ฉันเป็นอย่างนี้มาแต่อย่าลืมนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถจะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเราได้เรามีพระวิญญาณที่เราสามารถขอได้อันที่หนึ่งนะฮะก็คือสดับฟังอันที่สองคือสุภาพอันที่สามคือเสริมพองามอย่างที่อ่านไปสักครู่นี่นะครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าการประดับกายอย่าเป็นภายนอกสมัยนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากสามีเป็นคนหาเงินภรรยาส่วนใหญ่อยู่ที่บ้านนั่นเองเมื่อไม่ได้ทำงานบ้านก็จะว่างแล้วก็ทำอะไรครับแต่งตัวและ ยิ่งคนมีเงินมากเท่าไหร่จะยิ่งเสียเวลากับการแต่งตัวมากเท่านั้นครับเราจะสังเกตคนในถ้าดูนครย้อนยุคของสมัยก่อนเนี่ยนะครับในแถบอาหรับเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าคนเหล่านั้นแต่งตัวด้วยความหรูหราอย่างมากทีเดียวครับเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้ทำอะไรมากนั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเราเสริมได้ครับแต่อย่าทำมากเกินไปสุดท้ายนะครับก็คือสงบพระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าต้องการจิตใจที่สงบและสุภาพข้อที่สี่บอกว่าสงบและสุภาพไม่ใช่แค่สุภาพนะครับคำว่าสงบเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจว่ามันไม่ใช่เพียงแต่คำว่าสุภาพหมายถึงเรียนรู้ที่จะนิ่งในบางครั้งไม่ใช่ สามีว่าสามตอบยี่สิบเนี่ยนะครับคงไม่ได้พระเจ้าต้องการให้ความสงบเพราะอะไรครับเพราะความสงบเนี่ยเป็นผลพระวิญญาณซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในเป็นผลที่เหมือนพระคัมภีร์บอกว่าเป็นเครื่องประดับที่ไม่รู้เสื่อมสลาย มันเกิดจากภายในเป็นการประดับจากภายในนั่นเองขอพระเจ้าช่วยเหลือเราครับวันนี้ภรรยาที่น่ารักสี่สองนะครับสดับฟังสุภาพเสริมพองามและสงบขอผู้หญิงทุกท่านเป็นเช่นนั้นครับเช่นเดียวกันผู้ชายทุกท่านก็เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ที่ มีลักษณะเช่นนี้เช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรครับ